ถ้าไม่เข้าอันนี้ไม่เข้ามาในบูธ Tesla ไม่เห็นนะครับเนี่ย นี่ครับหุ่นยนต์ Tesla ครับ Tesla Bot ครับ นี่ครับ Tesla Bot Tesla Bot ครับ Tesla Bot หรือที่รู้จักกันในชื่อ Optimus คือหุ่นยนต์คล้ายมนุษย์ที่ได้รับการออกแบบมาเพื่อทำงานที่น่าเบื่อจำเจและเป็นอันตรายต่อมนุษย์ครับ การออกแบบของ Tesla Bot ได้รับแรงบันดาลใจมาจากรูปร่างของมนุษย์ จึงสามารถใช้เครื่องมือมนุษย์หยิบยกสิ่งของ หรือทำงานในโรงงานได้
ยินดีต้อนรับทุกท่าน เข้าสู่โลกแห่งเสน่ห์และความน่าหลงใหลยิ่งกว่าจินตนาการภายในบูธของรถยนต์เปอโยกับที่สุดแห่งยนตกรรมจากประเทศฝรั่งเศสที่ครองใจผู้ใช้งานจากทั่วโลกมายาวนานกว่า
Tesla Bot ยังใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์แบบเดียวกับยานพาหนะ ของ Tesla จึงช่วยให้สามารถนำ ทางโลกได้อย่างปลอดภัยและมี ประสิทธิภาพครับโอ้นี่ครับ
210 ปี เพราะเปอโยคือสัญลักษณ์แห่งความประณีตด้านการดีไซน์ที่สง่างามน่าหลงใหลและแฝงไปด้วยพลัง
Tesla Bot ไม่เข้ามาในบูธ Tesla ไม่เห็นครับ
ราวราชสีห์แห่งท้องถนน ที่ผู้ขับขี่ทั่วทุกมุมโลกต่างให้การยอมรับ
Tesla Bot
ความสมบูรณ์แบบคือ passion ที่ขับเคลื่อนให้เปอโยมุ่งมั่นสร้างสรรค์ยนตกรรมคุณภาพสูงตามสไตล์ฝรั่งเศส ด้วยวัสดุที่ผ่านการคัดสรรอย่างประณีตเทคโนโลยีที่ไร้ขีดจำกัด ทุกรายละเอียดผ่านการออกแบบอย่างพิถีพิถันเพื่อมอบสุนทรียภาพแห่งการเดินทางอันสมบูรณ์แบบให้กับคุณ วันนี้เปอโยพร้อมแล้วที่จะให้ทุกท่านได้สัมผัสกับเสน่ห์ที่เหนือจินตนาการกับที่สุดแห่งการดีไซน์ The New เปอโย408 มาพร้อมคอนเซ็ปต์